ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านวังโป่ง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่นะคะทุกคน ฝนก็จะตกประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านฉันเองค่ะทุกคน ฝนตกแดดออกค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฝนตกแดดออกนะคะทุกคน ดูสิ ฝนตกแดดออกค่ะ